สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มี สองชุด สอง ราคาพี่น้องครับ นะฮะฟังให้ดีนะฮะวันนี้แยกเป็น สอง ชุด สอง ราคา เนื่องจากว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ย มัน มาแรงเหลือเกินพี่น้องครับจะมารวมในชุดนี้ ก็ ท่านเจ้าของวัวเนี่ยลำบากใจมากๆวันนี้ก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ แบ่งเป็นสองชุดสองราคาในคลิปคอนเทนต์ตัวเดียวกันพี่น้องครับทั้งหมดเป็นบราห์มัน เพศเมีย ล้วนเลยนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องดูชุดแรกก่อนนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมด ห้าตัวนะครับ มีท้องชัวชัวห้าเดือนเนี่ยหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ผ่านรอบแล้ว อีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ตรวจนะครับ เอาละครับวันนี้ ราคายกชุดนี้นะฮะ ห้าตัวนี้นะครับก่อนที่จะไปดูชัดๆใกล้ๆห้าตัวนี้นะครับผม ราคาขายเลยครับ เก้าหมื่น บาทถ้วนพี่น้องครับเมียล้วนท้องชัวหนึ่ง ผ่านรอบแล้วหนึ่งนะฮะ ที่เหลือเนี่ยเป็นสาวน้อยสองตัวแล้วก็ แม่เทาโบ๊ทแม่นี้ อีกหนึ่งตัวท้องว่างเลี้ยงลูกอยู่ครับ นะฮะ ราคา เก้าหมื่น บาทพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆชัดๆว่ามีแบบไหนอย่างไรบ้างครับผม ผมจะเริ่มจาก ซ้ายมือสุดนะฮะเป็นบราห์มันแดงลูกผสม สถานะก็คือ ท้องนะฮะ ตั้งท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องครับท้องประมาณห้าเดือนนะฮะ ท้องประมาณห้าเดือนนะครับ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นวัวท้องที่สองฮะเป็นวัวท้องที่สองส่วนสูงนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก ดูเนื้อดูตัวแล้ว ผิวพรรณผิวสีรูปร่างโครงสร้าง ใหญ่หนาเลยทีเดียวพี่น้องครับอ่ะดูโคนหางก่อนใกล้ๆตรงนี้นะฮะเป็นลูกผสมนะครับไม่ได้จด เอฟ ไม่ได้ตีเบอร์อะไรเลยฮะแต่ว่าเป็นวัวค่อนข้างสวยครับผมนี่ฮะ ดูหน้าดูตาใกล้ๆชัดๆตรงนี้ นี่นะครับหัวโล้นปากใหญ่นะฮะกะโหลกสวยรูปร่างใช้ได้เลย นะฮะมุมนี้ย้อนแสงครับผม นี่ครับ ถัดมาเป็นสาวน้อยคู่นี้พี่น้องนี่ฮะแดงๆเนี่ยครับ เป็นลูกของ วี แอล นะครับหนึ่ง เจ็ดทับหนึ่งหนึ่งห้านะฮะทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกของแม่สีเทาตรงนู้นตัวหนึ่งแล้วก็เป็นลูกของแม่แดงตัวกลางอีกตัวหนึ่งแม่แดงตัวกลางนะครับผสมแล้วนะฮะผสมกับ ฮวนนะครับชื่อเล่นชื่อฮวน เดี๋ยวใบผสมผมขึ้นให้รหัสผมจำไม่ได้นะอ่ะดูมุมนี้หน่อยเดี๋ยวผมไปดูให้ดูด้านหน้าดูท้ายสวยๆของสาวน้อยลูก วี แอล เจ็ดทับหนึ่งหนึ่งห้า ตรงนี้หน่อยทั้งคู่เนี่ยสวยเด็ดมากๆครับผมนะฮะ อายุอานามก็อยู่ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนั้นครับนี่ฮะ อ่ะยังไม่ถึงห้าเดือนด้วยนะครับมีเสียงกระซิบมาสาเหตุที่จะขายวันนี้พี่แกบอกว่าพอดีมีงานโปรเจกต์ใหญ่ล็อตใหญ่เข้ามา ไม่มีคนช่วยเลี้ยงฮะนะครับยังไงก็ต้องปล่อยออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวพออะไรทุกอย่างมันลงตัวพี่แกก็จะกลับมาเลี้ยงอีกเหมือนเดิมเช่นเคยฮะพี่น้องครับ ดูนะครับผมรูปร่างโครงสร้างอ่ะทีนี้มาดู แม่เทาโบ๊ทตัวนี้นะครับ รูปร่างก็ไม่ธรรมดานะฮะตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่ครับ ยังไม่กลับสัตว์นะฮะยังไม่กลับสัตว์ครับผมเป็น วัวโบ๊ทดูคลิปนะครับ ดูฮะ คลิปนี่ดำนะครับแล้วก็แม่แดงกลางตรงนั้นเนี่ยก็ ยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับ แดงกลางที่มีเขานั่นนะยังไม่ตรวจท้องครับผมแต่ว่าผ่านรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะผ่านรอบไปเรียบร้อยแล้วชุดนี้นะครับ เก้าหมื่น บาทเป็นราคาขายนะฮะราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มครับผม อ่าถ้าท่านถูกอกถูกใจก็ เหมือนเดิมครับกติกาของช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ยก็คือมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เหลือก็คือจ่ายวันที่รถมาขึ้นวัวครับผม ของพูดจาภาษาวัวไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับนะ แต่รับประกันรับรองว่าพี่น้องได้วัว ได้ของตรงปกแน่นอนครับผมนะฮะที่ผ่านมายังไม่เคยมีเหตุการณ์ แบบที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลยนะครับเชื่อถือเชื่อใจในเพจพูดจาภาษาวัวได้เลยนะฮะ หรือถ้าท่านอยากจะมาดูมาชมตัวจริงแต่ผมว่าอาจจะไม่ทันนะครับนะฮะวัวสวยๆแบบนี้ราคาแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าปิดได้ปิดเลยครับผมราคานี้เนี่ยหายากมากๆครับ เก้าหมื่น บาทได้วัวห้าตัวเป็นเพศเมียนะฮะ ตั้งท้องน่าจะสองตัวพี่น้องครับเนี่ยตัวเนี้ยที่บอกว่ายังไม่ได้ตรวจท้องนะฮะคือตัวนี้นะครับ ตำหนิไม่มีนะครับผม นะฮะลูกตัวแรกของเขาก็คือที่ กินฟางอยู่ข้างๆเนี่ยครับ นะฮะ กินฟางอยู่ข้างๆนะครับแล้วลูกสาวตัวเล็กอีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นลูกของแม่เทาแม่นู้นนะฮะเป็นลูกของสีเทาตัวนู้น นะครับส่วนตัวนี้นะฮะท้องที่สองเนี่ยลูกเนี่ยขายออกไปแล้วนะครับตอนนี้ท้องประมาณห้าเดือนท้อง เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะฮะลูกเล็กสองตัวเนี่ยฮะสาวน้อยสองตัวเนี่ยนะครับเป็นลูกของ วี แอล นะครับ วี แอล เจ็ดทับหนึ่งหนึ่งห้า นะฮะส่วนแม่แดงตัวนี้ที่มีเขาเนี่ยนะครับ ผสมกับ ฮวนนะฮะฮวนเป็นของ เอส จี Cattle Service นำเข้าน้ำเชื้อนำเข้าตัวด้วยน่าจะประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ยังไม่ตรวจท้องคิดว่าท้องแน่นอนฮะคิดว่าท้องแล้วแน่นอนครับผมส่วนแม่นี้ท้องว่างนะครับส่วนสูงก็เกือบเกือบร้อยสี่สิบฮะ นะครับส่วนสูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบแม่แดงนี้แม่แดงเข้มที่มีเขานี่ก็ประมาณเดียวกันนะครับผม เอาละครับทุกอย่างรายละเอียดผมให้แจ้งให้หมดเรียบร้อยแล้วชุดนี้คือชุดที่หนึ่งครับผมราคาขายเลยนะฮะ เก้าหมื่น บาทครับโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยตอนนี้ฮะเดี๋ยวไปดูชุดที่สองครับแม่ลูกอย่างสวยอย่างเด็ดเลยไปดูกันครับ เอาละครับชุดถัดมาอย่างที่ผมบอกนะฮะก็คือชุดนี้ครับผม โอ้โหพี่น้องครับดูไกลๆยังกับพันแท้เลือดร้อยเลยนะฮะ พี่น้องครับนี่คือ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง ครับผมตัวแม่นะฮะเป็น เอฟ หนึ่ง ครับผมส่วนตัวลูกเนี่ยแน่นอนครับเพศเมีย จะต้องเป็น เอฟ สอง แน่นอนครับ ตัวแม่นะฮะเป็น เอฟ หนึ่ง มีใบนะครับจดรับรองโดยสมาคมส่งเสริมนะครับหรือว่าสมาคมที่พัทยานี่แหละนะฮะ ดูแม่ก่อนครับผมโอ้โหรูปร่างโครงสร้าง เนื้อหนัง รูปร่าง body ผิวสีเม็ดสี สุดยอดครับพี่น้องครับ นะฮะเรียกได้ว่าเป็น เอฟ หนึ่ง ที่สวยมากๆเลยนะครับ แอดต้องยอมรับเลยว่าของแอด เอฟ สอง ที่บ้านยังสวยไม่เท่านี้เลยนะฮะ ดูครับ อย่างที่ผมได้แจ้งเมื่อต้นรายการนะฮะว่าชุดที่สองเนี่ยมันเกินที่จะไปราคาเหมาเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตแยกนะครับนะฮะ ส่วนตัวลูกครับพี่น้องครับเป็นเพศเมียฮะเพิ่งคลอดนะครับอายุน่าจะประมาณถึงเดือนหรือยังครับพี่ ประมาณหนึ่งสัปดาห์พี่น้องครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองเป็นเพศเมียฮะ เป็นลูกของ เจ้า โมเลโนนะฮะ โมเลโน น่าจะหกสองสี่นะครับถ้าผมจำรหัสผิดเดี๋ยวผมขึ้นใบผสมให้ดู นะครับเดี๋ยวผมขึ้นใบผสมให้ดู นะฮะส่วนตัวแม่เนี่ยก็คือเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับมีใบเพชรถูกต้องนะครับสมาคมรองรับให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ก็คือ บี เจ ตองสามครับผมนะฮะโลโก้ บี เจ ตองสามมาดูอนาคต เอฟ สอง พี่น้องดูฮะ โอ้โหทรงอย่างนี้ฮะดูครับ พี่น้องดูฮะโอ้โหโดนไม้นิดเดียวนี่โชว์ความเป็น โชว์เป็นความสวยงามเลยนะฮะ ดูครับ ดูครับพี่น้องครับ รูปร่างรูปทรงเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆมาเต็มเลยพี่น้องดูฮะ สุดยอดครับ ไม่พูดมากฮะแจ้งราคาขายเลยครับผม นะครับ ราคาขายเลยนะฮะ คู่นี้นะครับ หนึ่งแสน บาทถ้วนครับ หนึ่งแสน บาทถ้วนเป็นราคาขายเลยนะฮะ งดต่อรองครับผมขายไม่ได้พี่แกบอกว่าชุดนี้จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน แต่ถ้าท่านถูกใจในคู่นี้ ราคานี้แกก็ยอมครับ นะฮะ หนึ่งแสน บาทถ้วนนะครับ งดต่อรองว่าอย่างนั้นนะฮะ ได้ก็โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรแกบอกนะครับคู่นี้ จะเอากลับไปที่ต่างจังหวัดถ้าขายไม่ได้ถ้าขายได้ก็ยินดีทีนี้มาดูราคาเหมาทั้งหมดนะฮะ นะครับถ้าท่านยกคู่นี้ด้วย หนึ่งแสน บาทแล้วก็ชุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เก้าหมื่น บาทนะครับ พี่แกบอกว่ามีฟางแถมให้ด้วยแต่ไม่รู้กี่ก้อนนะครับมีแถมฟางให้ด้วยนะครับ นะฮะ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าดูตาแม่ของเขาใกล้ๆหน่อยนะฮะอ่าจะมีอาการห่วงลูกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ดูแม่ดูหน้าตาแม่ฮะ อย่างที่ผมบอกเลยครับพันธุ์แท้บางตัวอายนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยผมไปมาหลายๆฟาร์มหลายๆคอกแล้วเนี่ย แม่นี้ถือว่าเด็ดมากนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง ที่สวยครบเครื่องจริงๆนะครับเม็ดสี คลิป ดำนะครับแดงเข้มเลยทีเดียวส่วนสูงผมลืมบอกนะฮะประมาณเกือบๆน่าจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่ชายสูงเท่าไหร่ครับพี่ นั่นนะครับ ดูฮะ เจ้าของวัวสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอ่า ประมาณคิ้วพี่นะ ประมาณคิ้วน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมให้หนึ่งร้อยห้าสิบบวกไว้ก่อนนะฮะวัวยืนยืนไม่ค่อยตรงนะครับขาขาหลังเนี่ยยังยังยังจัดได้ไม่เท่าไหร่ถ้าจัดถ้าจัดดีๆเนี่ยส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอีกนะฮะส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยครับ ดูเลยครับ อืม สุดยอดครับแม่นี้ สุดยอดผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสุดยอดจริงๆครับนี่ครับผม อ่านี่ ออกมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แม่ก็ท้องว่างนะครับเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกลูกมาดีเหลือเกินพี่น้องครับนี่อนาคตอยู่ตรงนี้ฮะ อนาคตอยู่ตรงนี้ เอาละครับผมก็ หนึ่งแสน บาทครับคู่นี้นะฮะ เหมารวมทั้งหมด หนึ่งแสน เก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทแยกชุดแรก เก้าหมื่น ชุดนี้ หนึ่งแสน บาทโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้วัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีวันนี้คลิปนี้นะฮะเหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ